ผมว่าหลายคนก็คงจะเบื่อกับ แพทช์ Extradimensional Crisis เนาะหรือว่าแก๊ง Ultra Beast มันเป็น ไม่รู้สิสำหรับผมมันเป็นซองที่อ่อมมะละเกะเอะมะละกอมากเลยอะคือแบบเอาแค่งานดีไซน์ก่อน งานดีไซน์แล้วก็เซตโปเกมอนที่เข้ามาในซองเนี้ย มันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้าง จะใช้คำว่า unique หรือใช้คำว่าอะไรดี แต่มันเป็นโปเกมอนที่ถ้าเป็นแบบ อาจจะชอบโปเกมอนในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปคลุกคลีเป็นแฟนโปเกมอนหรือว่าเข้าไปใน community ขนาดนั้นน่ะ หลายคนน่ะไม่รู้จัก Ultra Beast นะ เอออาจจะเคยเห็นผ่านๆตาแต่ว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่รู้จัก หรืออาจจะเคยเห็นมาบ้างก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ เออเพราะฉะนั้นซองที่แล้วเนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ บวกกับตอนที่ พี วี เปิดอะความสามารถของมันก็อยู่ในระดับกลางๆเนาะ มันก็ไม่ได้ดูว้าวซ่าหรือว่าไม่ได้มีการอะไรที่มันดู โอ พี ขนาดนั้น มันก็เลยยิ่งทำให้ซองที่แล้วเนี่ยกระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งในคอมมูบ้านเราแล้วก็คอมมูต่างชาตินะครับ ผมไม่ได้คิดไปเองนะนะครับอายกตัวอย่างง่ายๆ คลิปเปิดตัว พี วี เนี่ยซอง Celestial Guardian เนี่ยสามแสน หรืออย่างซองล่าสุดเลยซอง e b u y ที่เพิ่งปล่อย พี วี ไป เจ็ด วันที่แล้วอะยอดดูก็คือเยอะกว่า Extradimensional Crisis ที่ปล่อยออกมาแล้วเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนซะอีก นั่นหมายความว่าคนแบบกดเข้ามาดู พี วี ของ Extradimensional Crisis อะน้อยกว่า e b u อีกนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเป็น channel ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเราจะไปดูของ Japan นะครับ คือของ Japan เนี่ยจะเห็นได้ชัดมาก เพราะว่าแต่อย่างว่าเลยเนาะญี่ปุ่นเขาค่อนข้างคลั่งไคล้โปเกมอน แต่จะคลั่งไคล้ยังไงก็แล้วแต่ซองของ Extradimensional Crisis เนี่ย ก็ยังน้อยกว่าซอง e b u ที่เพิ่งแบบปล่อยออกมาไม่นานอยู่ดี ซึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบบสื่อให้เห็นว่าเซต Ultra Beast หรือว่าซอง Extradimensional Crisis เนี่ย ไม่ได้ดูเป็นที่น่าสนใจขนาดนั้น คือตอนแรกเนี่ย เราเห็นว่ายอดดูของซอง Extradimensional Crisis มันลดลง เราคิดว่า เฮ้ย กระแสเกมมัน drop ลงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเทียบกับซองก่อนๆนะเนาะอ่ะอย่าง Celestial Guardian เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ใช่ไหมเออ แล้วก็อ่ะย้อนกลับมาอีกสักหน่อย Space Time Smackdown เนี่ย สองจุดสี่ ล้านนะครับเอ่อ Mystical Island เนี่ย สองจุดสาม ล้าน ซึ่งมัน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 ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่พอมาเป็นซองล่าสุดอย่าง Extradimensional Crisis เนี่ย ยอดดูมันลดลงเว้ย เหลือ หนึ่งจุดห้า ล้าน นั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย กระแสเกมมัน drop ลงหรือเปล่า แต่พอซอง e b u ปล่อยมาปุ๊บ อ้าว ยอดดูมันกลับมาเยอะเหมือนเดิม <laughs> ยอดดูมันกลับมาเยอะเหมือนเดิม อันนั้นหมายความว่าน่าจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของกระแสเกมมัน drop ลงละ มันน่าจะเป็นในเรื่องของแบบความนิยมด้วยนะครับ คือผมมารู้สึกว่าคนที่เล่นเกม Pokemon TCG Pocket อะมาจาก สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือคนที่ชอบโปเกมอนอยู่แล้ว แล้วก็ลองเปิดใจมาเล่นการ์ดเกม กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เล่นการ์ดเกมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้รู้จักโปเกมอนอะไรมากมาย แต่ว่าก็เลือกที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้นึกออกปะเออสองกลุ่มเนี้ยก็จะมีก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนอะที่แตกต่างกันออกไปเนาะนะครับ เออ แต่ว่านั่นแหละสุดท้ายแล้วอะอะไรที่มัน casual อะไรที่มันเข้าถึงง่าย อะไรที่มันแบบว่าเห็นได้เป็นประจำอยู่แล้วจากสิ่งต่างๆ เอาไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน อนิเมะ merchandise ของเล่น การ์ด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในจักรวาลของโปเกมอนน่ะ มันทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า ปิกาจู อีบุย starter gen หนึ่ง gen สอง gen สาม อะไรอย่างเงี้ย มันคนเห็นจนชินตาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่รู้จักชื่อ ก็พอที่จะรู้ว่าอันนี้คือโปเกมอนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมาเป็นแบบ Ultra Beast เนี่ย คนมันก็แบบว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่เนาะ เออ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เอ่อผมว่าซอง Extradimensional Crisis เนี่ย มันส่งผลกระทบกับตัวเกม Pokemon TCG Pocket เหมือนกันนะเว้ย คือผมมารู้สึกว่า โอเค การมาของซอง อีบุยเนี่ย คือผมว่าทาง Pokemon Company อ่ะเขาคงรู้อยู่แล้วแหละว่าแก๊ง อีบุยเนี่ย เป็นแก๊งที่แฟนโปเกมอนเนี่ยต้องชอบแน่นอน เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้สองอย่างครับว่าการที่ซอง อีบุยเนี่ยเขาโปรโมทหนักกว่าทุกซองที่ผ่านมาเนี่ย คือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า Extradimensional Crisis อะกระแสมัน drop ยอดเติมยอดอะไรอาจจะ drop ลงด้วยหรือเปล่า เขาเลยจำเป็นที่จะต้องดันซองนี้ขึ้นมา กับอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย อีบุยนี่เหมือนเป็นไพ่ตายอีกใบหนึ่งของเขาเหมือนกัน เขาก็เลยแบบอยากจะให้แบบผู้เล่นเห็นเป็นวงกว้างมากขึ้น ก็เลยโปรโมทหนักมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่า อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าสุดท้ายแล้วการที่ซองอีบุยมันโปรโมทหนักในครั้งนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ แต่นั่นแหละผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าซองที่แล้วอะกระแสไม่ค่อยดีด้วยแหละนะครับ ถามว่ารอบนี้โปรโมทหนักกว่าทุกรอบยังไง นี่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้นะ ที่เอ่อเวลามีซองใหม่แล้วมีการปล่อยวิดีโอนับถอยหลัง นี่เป็นครั้งแรกเลย ตั้งแต่เกมเปิดมาเอ่อนี่ก็เข้าน่าจะเดือนที่ แปด แล้วนะนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีวิดีโอนับถอยหลัง ห้า วันก่อนซองเข้า สี่ วันก่อนซองเข้า สาม วันก่อนซองเข้า ผมตกใจมาก เพราะตอนแรกที่ผมเห็นคลิปแบบตอนแรกผมคิดว่า เอ้ย เกมมัน spoil immersive หรือเปล่า แต่ว่าอ๋อ จริงๆไม่ใช่ มันก็คือปล่อยเป็นแอนิเมชันน่ารักน่ารักให้เราเห็นในทุกๆวันเฉยๆนะครับ เออ อ่ะ อันนี้เผื่อใครที่ เผื่อใครที่เอ่อไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆสักหน่อย นี่ อันนี้ก็นับถอยหลัง ห้า วันนะครับ อันนี้ก็นับถอยหลัง สี่ วันก็เป็นการเริ่มแบบว่า ค่อยๆปล่อยร่างวิวัฒนาการในแต่ละเจนออกมาประมาณนั้นนะครับ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นอกเหนือนอกเหนือจากอ๋อมีคลิปวิดีโอนับถอยหลังซองใหม่เข้ามาแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีแบบอีเวนท์ที่เราไม่คาดคิดด้วยเนาะ แต่จริงๆอ่ะมันก็ควรมีนะ เพราะว่าหลายๆเกมเขาก็ทำแบบนี้กันเยอะอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่เอ่อ Pokemon TCG Pocket เนี่ยมี Twitch Drop นะครับ ก็คือเอ่ออันนี้สำหรับใครที่ไม่ไม่ไม่รู้นะว่าอีเวนต์นี้มันแบบว่ามันอะไรยังไงเนาะ ง่ายๆเลย แค่เรานะครับไปดูนะครับเหล่าสตรีมเมอร์นะครับตามช่องต่างๆที่เขาได้แจ้งเอาไว้ตามวันและเวลาที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับนะครับก็จะได้รับเอ่อไอเทมในเกมทันที นั่นก็คือนาฬิกาที่เอาไว้เปิดซองนะครับสิบสอง อันก็คือสามารถเปิดได้หนึ่งซอง หรือว่าเอ่อจะเป็นนาฬิกาทองนะครับที่เอาไว้กด Wonder Pick ก็แจก สิบสอง อันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้ของรางวัลตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปดู Twitch นะครับตามวันแล้วก็เวลาที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด เจ็ด ช่องนะครับ ซึ่งไม่มีช่อง Mark Breaker นะครับ ไม่ต้องหา <laughs> อ่ะก็ไปก็ก็ไปดูกันได้นะครับ เออ นั่นแหละ แต่นั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลเลย ก็แค่จะมาบอกว่า เอ้ย สรุปแล้วอ่ะ กระแสของ Pokemon TCG Pocket อ่ะ มันไม่ได้ลดลงหรอก มันแค่แบบอยู่ในช่วงที่มีซองที่ผู้เล่นอาจจะไม่ค่อยแบบคุ้นเคยกับโปเกมอนสักเท่าไหร่ ทีนี้ พอเราพูดในเรื่องของดีไซน์หรือว่าตัวโปเกมอนไปแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือตัวเทคการ์ดหรือว่าความสามารถของการ์ดนะครับ ผมจะบอกว่าซอง Extradimensional Crisis เนี่ยนะ จะว่ามีความสามารถที่น่าสนใจไหมก็น่าสนใจในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันยังไม่ได้ Impact มากพอที่จะมาปรับเปลี่ยน meta ขนาดนั้น คือเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ Shining Reverie มาจนถึงเอ่อ Celestial Guardian แล้วก็มาจนถึง Extradimensional Crisis อะพวก deck ที่มันแบบติด meta มันก็ยังคงติด meta อยู่อย่างนั้น มันยังไม่ถูกปัดทิ้งสักทีแบบมันยังไม่ได้มีการแบบหมุนเวียนแบบ meta ครั้งยิ่งใหญ่เหมือนสมัยตอนที่เอ่อ Space Time Smackdown เข้าหรือว่า Triumphant Rise เข้าแล้วแบบมันตกพวกซอง แรกๆอ่ะ อย่างพวก Mystical Island หรือว่า Genetic Apex แบบหลุดจาก top สิบ ไปเลย ยังไม่มีปรากฏการณ์แบบนั้น แล้วคิดว่าซองอีบุยมาก็น่าจะยังทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกัน น่าจะต้องแบบว่ารอลุ้นซองใหญ่ ถัดไปมากกว่า แต่ณวันนี้คิดว่าการมาของซองอีบุยอ่ะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน meta นิดหน่อย อาจจะทำให้ใน top สิบอ่ะมีการเลื่อนลำดับ ยกตัวอย่างเช่นอันดับ สี่ อาจจะไปอยู่อันดับ หก อันดับ แปด อาจจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า อะไรประมาณนี้แต่ว่าจะจะไม่ได้มี deck ใด deck หนึ่งแบบตก meta ไปเป็นพิเศษ เพราะว่าปกติแล้ว mini booster pack หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ theme booster pack เนาะ มันไม่ค่อยมีการ์ดอะไรที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้แก้ทางแบบ deck meta ปัจจุบันขนาดนั้นอะต้องบอกแบบนี้ แต่ทีเนี้ย ที่จะพูดถึงก็คือ ตอน patch Extradimensional Crisis เนี่ยที่หลายๆคนบ่นว่าเบื่อกันไม่ใช่เลยหรอก เพราะว่า meta มันลงตัวตั้งแต่ช่วงอาทิตย์แรกๆแล้ว ซึ่งเท่าที่ผ่านมามันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับ อย่างซอง Celestial Guardian เนี่ย ทุกอาทิตย์มี deck ใหม่ กระโดดเข้ามาใน top สิบ ตลอด แม้กระทั่งแบบสัปดาห์สุดท้ายที่คนไต่ rank กันน่ะ ก็ยังมี deck ใหม่ที่ไม่เคยอยู่ใน top สิบ มาก่อนเลย นั่นก็คือ deck เอ่อเกงก้ากับ deck ทาปูเลเล่ที่จับคู่กับเอ่อกิลาติน่าใช่ปะ สอง deck เนี้ยคือเราสามารถใช้คำว่า deck มามืดได้เลย เพราะว่าอยู่ๆมันก็กระโดดเข้ามาใน top สิบ ในช่วง week สุดท้าย มันเลยทำให้เอ่อซอง Celestial Guardian เนี่ยเป็นซองที่ผู้เล่นต้องอัปเดต meta ทุกอาทิตย์จริงๆ เพราะว่าทุกอาทิตย์ meta มันเปลี่ยนตลอด แต่ว่าพอเป็น Extradimensional Crisis อะ เอาง่ายๆ แค่ top ห้า Silvery Rampardos เอ่อ Buzzwole Solgaleo Giratina Darkrai เนี่ย อันเนี้ยถูก feed เอาไว้เลย ถูก feed เอาไว้เลย แบบไม่ขยับเขยื้อนไม่ไปไหนเลย คืออยู่ คืออยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ week แรกยันเนี่ยวันสุดท้าย ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อาที่จะพอมีขยับบ้างก็คือแบบช่วงหลังเอ่อช่วงแบบแปด เก้า สิบ อะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะอันดับ เก้า กับอันดับ สิบอ่ะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันเป็น feel เหมือนว่า deck ที่พยายามที่จะเก่งจะเข้า top สิบ ให้ได้ แต่สุดท้ายก็คือเข้า top สิบ ได้ก็จริง แต่ว่าไม่สามารถไปได้ไกลกว่านั้นนะก็คืออาจจะอยู่ เก้าสิบ แล้วก็โดนดีดออกไป แล้วก็กลับเข้ามา เก้าสิบ แล้วก็ดีดออกไปเดี๋ยวประมาณเนี้ย patch เนี้ยมันเลยอาจจะดูเป็น patch ที่น่าเบื่อสำหรับใครหลายๆคน เพราะ deck มันไม่ได้หลากหลายเอาซะเลยนะครับ แต่เข้าใจได้การที่เราแบบว่าเอา Extradimensional Crisis มา compare กับ Celestial Guardian มันก็อาจจะดูไม่ค่อยแฟร์เนาะ เพราะว่า Celestial Guardian มันเป็นซองใหญ่ไง มันการ์ดมันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยแบบว่ามี deck ที่หลากหลาย แต่ว่าถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับ deck เอ่อถ้าเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับการ์ดที่มีสเกลใกล้ๆกัน ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ Triumphant Light ก็ได้ หรือว่า Shining Reverie ก็ได้ ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าสองซองนั้นน่ะ มันมี deck มันมีอะไรให้เล่นแบบเยอะกว่านี้มากๆเลย ถามว่าการที่มันเป็นธีมแบบ Ultra Beast เนี่ย มันอาจจะส่งผลทำให้เอ่ ผู้เล่นเนี่ยถูกบังคับว่าจะต้องจัด deck แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมากขึ้นหรือเปล่า ก็อาจจะใช่ แต่สำหรับผมอะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเอาไปเปรียบเทียบกับ วันนี้อาจจะเปรียบเทียบเยอะหน่อยนะ <laughs> ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเอ่ออาเซอุสอย่างเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่าอาเซอุสที่จับคู่กับลูกสมุนหนึ่งใบ มันยังสามารถเอาไปจับคู่กับโปเกมอนอื่นๆได้เยอะมากเลยนะ อย่างเช่นเอ่ออาเซอุสฮีทรานเอาไปจับคู่กับลิงไฟอย่างเงี้ยอาเซอุสโคแบสเอาไปจับคู่กับ ดาร์กไลอย่างเงี้ย โอ้โห มันมันเยอะมากอะแต่ว่า Ultra Beast อะมันเอาไปจับคู่กับโปเกมอนอื่นๆ ยากมาก นอกเหนือจากการแบบจับคู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ตัวที่ดูจะแบบว่ามีความแบบเป็นมิตรกับ โปเกมอนอื่นๆ มากที่สุดในซองนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นซิลวารี่นะครับ ที่แบบว่า เยอะมาก <laughs> จับคู่กับตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นได้เยอะมาก แต่นั่นแหละ มันก็สำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้หลากหลายมากพอ แล้วก็ deck มันอาจจะดูน้อยไปสักหน่อยใน patch นี้นะครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนแบบว่า พอไต่ rank เสร็จตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกอะ่ะ ก็เลือกที่จะ ไม่เล่นเกมนี้เลย จนกว่า rank season หน้าจะมา ช่วง สอง สัปดาห์สุดท้ายที่ซอง Extradimensional Crisis เนี่ยจะกลายเป็นซองเก่า มันก็เลยแบบดูค่อนข้างแบบเงียบเหงาเป็นพิเศษเลยนะครับ แบบเหงาจริงๆอะ่ะ ยอดผู้เข้าแข่งขันก็ลดลงนะครับ คนทำคอนเทนต์ก็น้อยลง community ก็คุยกันน้อยลง เพราะว่า มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะความสนุกมันจบลงตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงสอง week แรกแล้วบางคนอาจจะมองว่าไม่สนุกเลยซะด้วยซ้ำไปนะครับ เออ ดังนั้นพอซอง Extradimensional Crisis เนี่ยมันดู มันดูไม่ค่อยแบบเป็นที่ชื่นชอบของผู้เล่นเท่าไหร่ ครั้งเนี้ย ผู้เล่นก็เลยคาดหวังกันมากขึ้นนะครับ กับซองอีบุย เอาง่ายๆนะ ผมว่าซองอีบุยเนี่ยอาจจะมีความ privilege มากกว่าซอง Extradimensional Crisis อยู่นิดนึง คือเชื่อเถอะว่าต่อให้การ์ดมันจะไม่เก่งหรือมันจะกากอะอย่างน้อยนะ ถ้าโปเกมอนเป็นที่ชื่นชอบของผู้เล่นน่ะ ผู้เล่นก็ happy ถ้าเทียบกับการ์ดโปเกมอนที่ <laughs> อาจจะเก่งแต่แบบว่าไม่ได้เป็นโปเกมอนที่รู้จัก ไม่ได้เป็นโปเกมอนที่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ นึกออกปะเออ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็อาจเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่า patch อีบุยนะครับจะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้กับเราบ้าง แต่ที่แน่ๆตอนนี้ ทั้งในส่วนของยอดดู ในส่วนของการโปรโมตต่างๆนะครับ ก็ แซงหน้า Extradimensional Crisis ไปหมดแล้ว ที่เหลือก็มาลุ้นว่า การ์ดใหม่จากซองอีบุยเนี่ยจะเข้ามาปรับเปลี่ยน meta ได้ขนาดไหน แล้วที่สำคัญเลยจะมอบความสนุกสนานให้กับผู้เล่นเนี่ยได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูไปพร้อมๆกันนะครับในช่วงเดือนนี้สำหรับซอง e b u i Grove นะครับผม <laughs> เออ